เขาบอกว่าการดื่มสุราทำให้ความขับขี่ลดลง แต่สำหรับผู้สาวพัทยาการดื่มสุราทำให้ความหีเขียวเพิ่มขึ้น ข่อยเบิ้งแม่นี่เหลียวเบิ้งหน้าแล้วข่อยเป็นหมอดูเก่า แรกๆก็มากับหมูเด็กๆมามึงกลับก่อนเลยเดี๋ยวคุยเขาไปส่งมันมา แล้วเบิ้งบ่ายสองกับว่าหอดห้อง ขอบคุณค่ะว่าปูแดง น้องปูแดงใช่ไหม โอ้ thank you so much baby โอ้ยมา baby หลายแต่น้องปูเนี่ยก็ได้ อันนี้เบียร์บอก น้องปูแดงกินเบียร์ กินเบียร์แล้วเลียดี เดี๋ยวหยำน้ำแข็งก่อน
ไอ้ไม่บอกว่าซอยซอยพี่น้องฟังซอยเมื่อนี้ผู้ใดบอกว่าผู้สาวกินเบียร์มักถือเลี้ยวผู้ใดกินเหล้ามักถือเดาผู้ใดกินทั้งเหล้าทั้งเบียร์ผู้นั้นถือทั้งเลี้ยทั้งเดาค่ะ
กินเทิงเลียกินเทิงเบียร์ เขาบอกว่ากินเหล้าแก้วแรกเพื่อลืมผัวเก่า กินแก้วสองเพื่อหาผัวใหม่ กินแก้วสามมาสนโคตรแม่มันสิเป็นผัวไผ่ กินแก้วสี่จงภูมิใจได้ผัวเขาเอามาขอ เสียข่อยรถกินเหล้าแล้วหีเขี้ยวยังหลี แต่ว่าเกิดเป็นไม่พัสลีบ่เคยย่านหยัง หำน้อยก็บ่ย่านหำใหญ่ก็บ่ย่าน Come on come on come on baby come on ย่านอยู่แนวเดียวย่านแต่หำเหม็นนั่นแหละ <laughs> เกิดเป็นใหม่พัสลีย่านอยู่แนวเดียว ย่านเด้ ย่านปีว่าเอ้ยนี่เท่า ยังเออคำบอกเปียเบอ ขึ้นอ่านหน้าตลอด บ่สมกันดอกเอ้ย ย่านน้องมันหัว เลย มาลอง ลองกินเหล้ากัน บอกลา หัวใจ